สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่นี่ค่ะฟอร์ดรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะส่งมอบรถให้กับลูกค้า เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Raptor นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,869,000 บาทนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกค่ะ เป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าพี่ใหญ่ Raptor นี่แต่งหล่อไม่ได้แต่งนะคะ คือหล่อหล่อมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูจากด้านบนกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ มีขนาดใหญ่ ออกแบบพิเศษมาสำหรับ Raptor โดยตรงเลยนะคะ คือเข้ารูปแล้วก็คือแบบไม่มีรุ่นไหนเหมือนแบบนี้เลยค่ะทำมาพิเศษสำหรับ Raptor นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 3.0 V6 ค่ะ Twin Turbo นะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 397 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบทั้ง full time แล้วก็ part time เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระจังหน้ากันค่ะ กระจังหน้านะคะ มีขนาดใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ ออกแบบมาเฉพาะ Raptor โดยเฉพาะนะคะ มาพร้อมกับอักษรด้านหน้านะคะ FORD ค่ะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกล้องหน้านะคะ พร้อมกับที่ จะมีที่ล้างกล้องหน้าให้พร้อมเลย จะทำงานคู่กับที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้เวลาเราเปิดปัดน้ำฝนก็สามารถ ล้างกล้องหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตะขอลากจูงค่ะ ตะขอลากจูงด้านล่างนี้นะคะ ใหญ่ๆแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ สวยงามค่ะ ออกแบบมาใหม่พิเศษนะคะ คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อเป็นเอกลักษณ์ของ Raptor อยู่แล้วทำมาเฉพาะ Raptor โดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางกันนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 285/70 R17 นะคะ แม็กจะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ดอกยางแบบพร้อมลุยมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ตรงนี้นะคะกระจกรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าหล่อค่ะหล่อมาตั้งแต่กำเนิดโดยที่แบบไม่ต้องแต่งอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ บันไดข้างค่ะ ออกแบบพิเศษมาสำหรับ Raptor โดยตรงเลยนะคะ มาพร้อมกับที่กันลื่นนะคะตัวนี้ของเขาจะเป็นแบบ น่าจะใหญ่แล้วก็จะเป็นหยาบๆกันลื่นนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ ด้านท้ายตัวนี้จะมีสติกเกอร์นะคะ เขียนว่า Raptor นะคะ ก็บ่งบอกของเอกลักษณ์ของ Raptor อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายตัวนี้กันชนท้ายค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเซ็นเซอร์ 6 จุดนะคะ ด้านหน้าก็ 6 จุด ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์ 6 จุด มาพร้อมกับตะขอลากจูงนะคะตรงนี้ค่ะ ท่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อของ Raptor นะคะ สามารถปรับเสียงได้ทั้งหมด 4 ระดับเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน สามารถปรับได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ มาดูภายในกันเลยค่ะว่าหล่อมากแค่ไหนนะคะ หัวเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับอักษร Ranger ตรงนี้คือเป็นโลโก้ของ Raptor เลยค่ะ มาดูเบาะกันค่ะ เบาะนะคะจะตัดขลิบนะคะ สีแดงสีส้มค่ะ สีส้มและเดินด้ายสีส้มนะคะ มาพร้อมกับอักษร Raptor ที่ตัวเบาะเลยค่ะ เบาะก็มีขนาดใหญ่โอบกระชับนั่งสบายมากเลยค่ะ มีถุงลมนิรภัยให้7จุดนะคะตัวนี้ ค่ะลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามอ้อได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามา test drive มาทดลองขับได้ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่นะคะ มีรถให้ test drive แล้วค่ะ ส่วนคันนี้อ้อก็จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ อยากได้โปรโมชั่นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาหาอ้อได้ที่เบอร์โทร 0800780279 หรือว่าโทรเข้ามาที่บริษัท 02-385-1551 นะคะ วันนี้อ้อก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ